พรไปด้วยกันนะคะ
โอเค
One two three ไอ
สามรอบ
ขอสามรอบนะคะ ขอสามรอบค่ะ
คนไหนอวยพรเอ่ย
จะเป็น
คุณพ่อไหม
คุณพ่อ
เล็กเล็กอวยพร
ให้น้องเล็กอวยพรก่อนให้แล้วหนึ่ง
อย่าให้เขาอยากไล่
อย่าให้อย่าให้เขาอยากไล่ ไม่ต้องหิว
อ๋อบอก
อุ้ย
อย่างที่ผมได้พูดไปกับผมช่วงนี้คือว่า ผมได้ไปงานกับพี่ตีบ่อยมากมากมาก แล้วก็ เมื่อกี้ที่พี่ตีร้องพี่ตีเคยเคยส่งให้ผมฟังก่อน แล้วแบบไอ้ฟังไม่อยู่ไอ้ขึ้นหัวไอ้น้องลองฟังซอยไอ้เนี่ย แล้วพี่ตีส่งให้ผมฟังอยู่ที่แล้วก็ แล้วก็ ผมมางานวันเกิดพี่ตีตั้งแต่แม่พี่ตียังอยู่ แล้วขอโทษได้ ผมไม่ได้อยากร้องไห้ผมว่าผมจะไม่เข้ามาแต่ว่า เป็นวันเกิดพี่ครั้งปีหนึ่งละครั้งหนึ่ง ครับ ก็อวยพรให้พี่มีแต่ความสุขและกันหลังจากนี้นะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วผมเชื่อว่า เรายังบรรยากาศนะครับเราดูความสำเร็จของพี่ตีที่จะเกิดขึ้นในทุกๆปีในทุกๆผลงานเพลงอยู่นะครับก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายนี้แล้วก็มีคนรักพี่แบบนี้เมื่อกี้ผมคิดว่าแบบ มันดีแล้วที่ วันนี้พี่ตีไม่มีแม่แต่ยังมีแม่อยู่แล้วก็มาร้องเพลงวันเกิดผมไม่เคยมีงานแบบนี้ เคยมีอยู่ครับแต่มันน้อยมากขอบคุณมากๆนะครับที่รักพี่ชายของผมวันนี้
ขอบคุณน้องเล็กด้วยนะครับ
โอ้น้องชาย
น้องก็แบบเออ ตื้นตันดีใจกับพี่ชาย
ดีใจ
อ่ะต่อไปให้น้องข้าวนะครับ อวยพรพี่ตีนิดนึง
โอ๊ยไป บ่อยนะน้องชาย ก็หลายปีแล้วเนาะที่แบบถ้าทิพย์ได้มีโอกาสมาร่วมอวยพรกับป๊าก็เห็นการเติบโตของป๊าทุกๆปี ก็ดีใจนะคะที่มีคนรักพี่ตีมากมายขนาดนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้ป๊ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยากให้พักผ่อนเยอะๆรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ สัญญาว่าจะ รักแล้วก็อยู่เคียงข้างป๊า แบบนี้ไปนานๆตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องข้าวด้วยนะครับ ต่อไปนะครับคนสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับพ่อภูลของเรานะครับพ่อกล่าวอวยพรนะครับเป็นตัวแทนของทุกๆคนเลยนะครับคุณพ่อเรียนเชิญนะครับ
ตัว ผม ก็ขอขอบคุณ แม่แม่ เอทีทุกคนพี่ๆน้องๆแล้วก็ศิลปินของลูกๆเพื่อนๆนะ ที่มากันทุกๆปี น่ารักกันทุกคนขอให้รักยิ่งขึ้นไปทุกๆปีนะลูก พ่อเองก็ขอให้ หนูมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะลูกคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง พ่อก็จะดูแลหนูตลอดปีตลอดไปจนกว่าชีวิตพ่อจะหาไปนะลูกนะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพ่อภูลมากๆนะครับขอบคุณพี่น้องบ้านเกียรติทุกท่านและก็ศิลปินทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมอวยพรวันเกิดพี่ตีวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมเป่าเค้กกันนะ
เดี๋ยวเรา มาให้พี่ตีเป่าเค้ก Happy
Birthday to
อ่าให้พี่ตีขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ
ก็ ขอบคุณจริงๆครับ ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่อบอุ่น ซึ่ง ปีนี้ มันอบอุ่นมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่า ตอนแรกผมคิดไว้แล้วว่าเฮ้ยปีนี้จะมีคนมาหาผม หรือเปล่า เพราะว่าปีที่แล้วก็มีแฟนคลับของน้องชายไปอีกประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ ผมได้เห็นว่าเออครอบครัวของเรายังอบอุ่นนะครอบครัวของเรายังเห็นค่านะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งอย่างน้อยได้มาเจอกันได้จับมือกันสักครั้งได้ยิ้มให้กันได้เห็นหน้ากัน ได้บอกคิดถึงกัน สักครั้ง ก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับเอ่อมันมันเหนือความคาดหมายมากๆครับ ผมผมไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณจากหัวใจที่ผมยังใช้พูดอยู่ตลอด ว่าขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งลูกชายคนนี้ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งน้องชายคนนี้ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้ง พี่ชายคนนี้ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งเฮียคนนี้คุณป้าคนนี้ นะครับขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณจากหัวใจแล้วก็แม่ๆทางบ้านด้วยนะครับที่ดูผ่านไลฟ์สดนะครับผม แม้ว่าไม่ได้มาแต่หัวใจทุกดวงที่ดูอยู่ตรงนั้น คือหัวใจที่มีค่ามากๆทุกคนคือกำลังใจที่สำคัญสำหรับผมมากๆไม่ขออะไรครับ ขอแค่ทุกๆปีเราได้มาเห็นหน้ากันแบบนี้ สักครั้งถ้าเรายังมาไหว นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะเดินจับมือกัน เดินต่อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าผมจะโตขึ้นจนใช้คำว่าแก่ขึ้นก็ได้ แต่ก็ ขอแค่ รักนักร้องคนนี้ที่ไม่ได้มีความ โด่งความดังไม่ได้มีเพลงที่ ประสบความสำเร็จจนมันแมสจนขนาดจนที่แบบมัน มัน เหมือนคนอื่นเขาผมอาจจะมีอยู่แค่เพลงนี้เพลงเดียวแต่ว่ารักเพลงนี้ แต่ก็ยังขอบคุณที่ทุกคนยังคอย support หากไม่มีทุกคนผมไม่มาถึงวันนี้แน่ๆมือทุกมือมีค่า นะครับกำลังใจทุกๆกำลังใจโคตรมีค่าสำหรับผม คำว่ารักพูดบ่อยๆมันไม่ มันไม่ช้ำหรือมันไม่น่าเบื่อหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันพูดออกมาจากหัวใจ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจผมเอกกี้นะครับนักร้องคนนี้ที่ชื่อว่าดีใจวันนี้ รักกันแบบนี้ไปนานๆแล้วก็รักกันอย่างนี้ตลอดไป อย่าปล่อยมือ ที่เอ็นขาดขาดมือนี้ไปไหนนะครับ อยู่กับพี่ไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ